ไม่ต้องมี
แล้วต่ออ่ะ
เอากระดูกอยู่บนบ้าน
เออ
นอนเหรอวันเนี้ย
เห็นบ้านปิดเอ้ย งงเลยเว้ย
เชิญ
เห็นบ้านปิด
เอาวันนี้ไม่ได้ขาย
เอา
มาอีกแล้ว
เขาให้มาต้นเดียว
ไม่เป็นไรเส้นด้วยเหรอ
อ๋อไม่ได้เล่นครับ
ทุกที่ปลูกกันหมดอ่ะ
ไอ้นี่ก็จากต้นกัญชาเดี๋ยววันไหนเธอไปจันทร์เธอไปเอาไอ้นี่กัญชงมาดีกว่า วันนี้ร้านปิดนะคะ จะเข้ามาเซอร์ไพรส์เพื่อนหน่อย นอนค่ะ เดี๋ยวไปปลุกก่อนนะ เดี๋ยวไปปลุกก่อน จะเข้ามาเซอร์ไพรส์เขาบอกให้มาแล้วก็ต้องบอกก่อนนะพอดีเขาสองคนไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลม
เนี่ยนานสักพักนึงอะไปไหว้วัดบ้านแหลมมาเหมือนกัน
นี่เจอเพื่อน ไปหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
เตรียมเอารถไปทำไปล้างไปถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะไปลำปาง
นี่ยังไม่ได้ไปเลย เหรอ
ขับรถเที่ยว
ใคร
ต่อเนี่ยแหละ
ต่อเนี่ยล่ะ
แค่แล้ว
ไปลำปาง ไปลำปางเดี๋ยวดูก่อนกำลังเก็บเงินก่อนเดี๋ยวขายของเก็บเงินก่อน
เองก็กลับมา
ใช้เงินไปเยอะ <laughs> เบิกเงินใช้เงินไปเยอะอ่ะเดี๋ยวหาเงินก่อน โอ้กว่าจะขับมานี่ รถติดหน้าเบื่อแล้วก็ไม่ได้แวะซื้ออะไรด้วย
เนี่ยซุ้มตรงนี้ทำใหม่สวยไหมน้ำเย็นแล้วไหม
ก็มี
ไม่แล้วปากขวดแล้วก็
ล่ะ
โอเค
ครบขวดมา
กินโอเลี้ยงมาตอบจอม
โอเคครบ
กิน
เอาเรือไม่กินน้ำตาล
หมดนะ โอเคโอเค
กินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าขวด
ตอนนี้น้ำตาลไม่กิน
นี่
ไปคิดตังค์ไปเลยไป
ไม่คิดนี่
เอาแก้วอีกสองใบดิ
ผม
เฮ้ยมานั่งตรงนี้เย็นๆดิ
คิดตังค์มาสี่ใบแล้ว
กินแล้วผมกินแล้วเฮียพี่
เอาอันนี้ป่ะ
ไปทุก
ผมกินแล้วครับ
วันนี้ปิดนะคะร้าน
ผมกินแล้วผมกินแล้ว
เราไม่กินน้ำเปล่า
กลับมาแล้วก็
มีพรุ่งนี้ไง
ไปกินน้ำไป
เดี๋ยว
ก็ค้างดิ
บอกกินน้ำไป
เอาเลยเดี๋ยวเอาเลยตามสบาย
ค้างเลย
พรุ่งนี้
ฮะค้างแล้วพรุ่งนี้เที่ยวตลาดน้ำ
ไม่ได้เอาเครื่องสำอางมาไม่ได้นั่นมา
เฮ้ย
ไม่
ไม่ดีนี่
ต่อเขาจะขับรถไปไหนนะไปลำปาง
ลำปางเหรอ
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์เหรอไปทำอะไรไปเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวลำปาง
จริงอ่ะ
เที่ยว
นะ
เขาจ้างไป
นะ
เขา
น้ำ
เหรอ
จ้างไปเขาจ้างไป
พูดดังดิ
เอารถใครไปอ่ะ
โหดีว่ะ
ถ้ารถต่อเนี่ย
รถของป้าต่อเขา
โหดีอ่ะ
ก็
แล้วไม่ได้แต่มีกัญชานะเบียร์เสร็จแล้วมันก็
มานั่งคุย
ขายด้วยมันขายเป็นมวน
กระท่อมด้วย
อ๋อกระท่อมมันไม่เอากัญชาปลำนี่ปลูกเยอะแยะ
กัญชา เขา
เฮ้ยไม่ต้องหลบบี้แบบที่ไหนมีกัญชานะ
ไม่ต้องลง
อะไร
บี้มันเสาะหาหมด
เขามันกินผู้
เหรอ
ไม่ใช่หรอกเขาจะกิน
หญิงไปทำน้ำชาได้น้ำชาผู้หญิงนะ
อ่ะแล้วมันจะเมาไหมจริงเห็นบอกพวกเด็กเรียน
ทำกับข้าวก็ได้
ไม่เมา
มันกินกันเมากัน
ไม่เมาไม่เมาไม่เมา
กฎหมายก็ถูกหมดแล้วถูกกฎหมายแล้ว
ใช่
ไม่เมา
บ้าเปล่า
ใช่
แล้วดึงนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ของภาษานี่นะนี่
ใช่ใช่
นั่งเป่ากันเลยบ้าง
อันนี้ก็ทำใหม่นี่โห ตรงนี้ทำใหม่ ตรงนี้ทำใหม่
อ๋อเอาไว้เรียก แม่ครัวว่ามานี่หน่อยมานี่หน่อย เหรอกลางคืนเนี่ยนะเพราะว่าลูกค้ามา
ข้างในถ่ายไปถ่ายข้างใน ถ่ายข้างใน
ได้นะคะ
ข้างใน
แล้วเผื่อแขกกินกลางคืนเนาะ
เพราะว่า
แขกมากิน
ก็
เฮ้ยไม่ใช้โซลาร์เซลล์อ่ะ
มาดื่ม
ไม่ได้ใช้นี่ก็รับรู้สึกจะสอง เจ้าแล้วมั้ง
กลางคืนเนาะ
ที่มานั่งเนี่ยสองเจ้า ไม่ตอนเย็น
มา นอนที่นี่ได้นะ
ไม่คือไม่มีที่นั่ง นี่เพราะว่าแขก
เงียบสงบนะคะถ้าใครชอบนะคะ ที่นี่เงียบเงียบสงบ ดูมะพร้าวดกมาก
ตามสบายนะเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ผู้ช่วยเนาะ
มะพร้าวดกมากเลย น้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมแล้วหวานด้วย สั่งพิเศษนะ
ฮะ
<laughs> มาละ เดี๋ยวนะแม่ครัวทำให้พิเศษเลย
ทำอะไรครับ
แล้วไม่กินข้าวผัดแหนมให้เธอ
เอาตัวเองไม่กินอ่ะ
กินเพิ่งกิน
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เข้ามาแล้วก็นอน
เหรอ
<laughs>
เรียบร้อยเอาเลยเฮียบีตามสบาย
ข้าวผัดแหนมกับ
เพื่อนเขาที่สกลที่ทำโฮมสเตย์เหมือนกันชื่อเขาเยอะ
อะไรนะผัดไทย
ผัดไทย
เขา
กุ้งสด
ที่นั่นนะ
กุ้งสดเห็นไหม
อืม
กลางทางขี่ไว้นะ
น่าทานนะ
สายเหนือก็น่าจะมีสายเหนือไม่ได้ขับไปหลายปีแล้วแล้วอีสานเนี่ยทำเป็นรีสอร์ทเยอะแยะเลยรีสอร์ทเขาเป็น
อันนี้ ข้าวผัดแหนม
โฮมสเตย์ไหม
โฮมสเตย์บ้าง
ซื้อโง่แพงนะ
แหเวียงได้
ฮะ
ตอนนี้แหเวียงได้
แห เขามาทอดแหเขาเรียกอะไรเขามาเวียงแหตรงนู้นน่ะ
แหเวียงได้ เวียงได้เราจะนั่นไป
อย่างโสม
ถ่ายแล้วจ้ะ
ต้องไอ้นั่นทางนู้นเลย
อันนี้ถ่ายหรืออะไรวิดีโอ
ครับ
เหรอ
ถ่ายเป็นรูปก็ได้
เจ้าของร้านครับอยู่แบบสบายสบาย
สบายมากเลยไม่มีลูกค้า
สมุทรสาคร มีดอกเบี้ย
สมุทรสงคราม
เขามีดอกเบี้ยกิน
สมุทร
สมุทรสงครามนะไม่ใช่
สมุทรสงคราม
สงคราม
สมุทรสาครอีกล่ะ
ครัวบ้านสวนชวนชิมค่ะ
สมุทรสงคราม
จะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
ชิมเสร็จมาแล้ว
มานั่งพักผ่อนกินข้าว
นั่ง ต้องใช้ GPS เข้ามานะคะครัวบ้านสวนชวนชิม
ไม่งั้นหลง สวนมะพร้าว
มาที่ไรหลงทุกทีเลยครับ
มากี่ครั้งก็หลง
ต้องให้
มากี่ครั้งก็หลง
เขาไม่เขาเป็นทางสวนนะเป็นทางสวนแล้วจะ
หลงทางนะไม่ใช่ว่าหลง
ทางมันเหมือนกัน
นั่น
ทางเหมือนกัน
บี้กดดับได้ละแล้วเดี๋ยวฉันไปนั่น
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ดับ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 
ฉันไปลบ
ถ้าหลุดตรงนี้
ครับ ทยอยเดิน เจ้าของร้านแบบผ้าขี้ริ้วห่อทอง เดินมาส่ง นะ
ให้วิดีโอห่ออะไรนะทอง
วันนี้ไปไหว้พระมาเมื่อเช้า
ทองอยู่แล้วโกหมดแล้ว
หลวงพ่อบ้านแหลม นะ
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะ
เหมือนกัน
ค่ะพอแล้ว
เดี๋ยวดูทางขึ้นก่อนเดี๋ยวถ่ายฝั่งนั้น
ไปแล้วไปกัน
ครับ ครับครับ
ถอยหลังเดินจะดีไหม
นี่เราไป
โชคดีเหมือนกันโชคดีเหมือนกัน
ไม่ได้ ดูวิวดูวิว
นะครับใครมาพักก็ได้นะครับที่นี่คิดไม่แพงหรอกครับเกสต์เฮาส์
เฮ้ยโฮมสเตย์
เอ้ยโฮมสเตย์โฮมสเตย์
ไม่
โรงแรมม่านรูด
ใจเขา
ไม่ใช่เขาหลังๆก็ชักไม่ค่อยไหว
โอ้
อืม
ก็เลยเอาซุ้มมาไว้
เจ้านี้สูง
เงียบสงบนะคะ เย็น เงียบสงบ เขาปิดร้านนะแต่มาให้เขาเปิดร้าน <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย